แล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับผู้เข้าประกวดในรอบถัดไปนะคะ ก็คือรอบชุดสูทและชุดราตรีนะคะ เป็นประจำทุกๆปีนะคะ เราจะเวทีของเรามีการมอบรางวัลเกียรติยศ I can do it เราทำได้นะคะ ซึ่งจะมอบให้แก่ผู้ที่มีหัวใจจิตอาสาค่ะ และทำคุณประโยชน์เพื่อสังคม โดยปีนี้นะคะ มีรายชื่อผู้ส่งเข้าประกวดเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ว่าใครจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ เราต้องไปฟังจากเธอคนนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณพินิยดากวนหลวงนะคะ ที่ปรึกษาชมรมชั้นทำได้ประเทศไทยขึ้นประกาศรางวัลและมอบสายรางวัลค่ะ ขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์ระยานะคะ Mister I Can Do It ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นผู้มอบรางวัลนะคะ และเชิญคุณอาคินจีนาค่ะ รองประธานชมรมชั้นทำได้ และผู้อำนวยการกองประกวดมอบถ้วยรางวัลนะคะ คุณณัฐกรภูลนาคธนดลค่ะ ประธานชมรมชั้นทำได้ประเทศไทย และดร.อานัทวัชรางกูลณเชียงใหม่ร่วมเป็นเกียรติถ่ายภาพนะคะ ขอเชิญทุกท่านบนเวทีเลยค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานของเราในวันนี้นะคะ ค่ะไม่ว่าเราจะเป็นคนหูดีหรือว่าหูหนวกนะคะ หูตึงนะคะ เราก็สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมไทยได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นภาษามือนะคะ ที่จะเป็นการสื่อสารนะคะ เป็นการสื่อสารด้านทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศนะคะ เพียงแค่เรารู้จักที่จะเข้าใจภาษานั้นๆ โดยถ่องแท้ เราก็จะไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานร่วมกันของพวกเราทุกคนค่ะ บุคคลท่านนี้นะคะ เป็นคนหูหนวกหูตึงนะคะ ที่มีศักยภาพเทียบเท่ากับคนหูดีเลยทีเดียว มีความสามารถในด้านการเต้น การเดินแบบ การขายสินค้า และเป็นคนกลางในการสื่อสารสัมพันธ์ระหว่างคนหูดีและคนหูหนวกหูตึง เป็นผู้มีคุณธรรมประจำใจนะคะ ช่วยเหลือสังคมอย่างไม่หวังผลตอบแทน เป็นคนที่ มีความดีทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ รางวัล I Can Do It เท่านั้นค่ะ ที่เราจะมอบให้กับเขาในวันนี้ เป็นรางวัลเกียรติยศแห่งการประกวด Miss and Mister Deaf Gay แห่งประเทศไทย มอบให้เพื่ออุทิศตนสำหรับคนท่านนี้ที่อุทิศตนอุทิศตนเพื่อสังคมนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หูดี หูหนวก หูตึง ตาบอด หรือพิการแขนขานะคะ ไม่สำคัญเลย เพราะรางวัลนี้นะคะ เรามอบให้สำหรับคนที่มีคุณธรรมเท่านั้นนะคะนำประโยชน์และก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมโดยแท้จริง จากผู้ที่ส่งผลงานเข้าประกวดนะคะทั่วประเทศนะคะคณะกรรมการของเราได้ลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์แล้วนะคะแล้วก็ได้ลงมติกันว่ามอบรางวัลนี้ให้กับคุณธนาพันธ์ชาวป่านะคะให้ได้รับรางวัล I Can Do It ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณธนพันธ์ชาวป่านะคะ เจ้าของรางวัลเกียรติยศ I Can Do It สองพันยี่สิบสอง นะคะกล่าวความรู้สึกนะคะที่รับรางวัลในวันนี้หลังจากที่ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับผมขอบคุณมากนะครับ ผมคิดว่ารางวัลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงแล้วก็คนหูหนวกเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็ที่นิยมนะครับผมก็ทำงานแล้วก็ช่วยเหลือคนหูหนวกสังคมคนหูหนวกมาโดยตลอดเลยครับ ผมมาอยากสนับสนุนให้คนหูหนวกคนหูดีหรือว่าคนพิการด้านต่างๆเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกัน ให้คนหูหนวกเนี่ยได้มีส่วนร่วมได้มีชื่อเสียงเท่ากับคนหูดีขอบคุณมากนะคะขอบคุณครับ